ขอคนหนึ่งไลค์หากว่าคุณชอบ Mr. Beast คุณรู้จัก Mr. Beast กันหรือเปล่า เคยกิน Feastables กันหรือไม่ คอมเมนต์คลิปนี้คุณจะได้บางอย่างที่มากกว่า 10,000 ดอลลาร์ นั่นคือการได้ออกเดทกับน้องตังเม ใครอยากออกเดทกับน้องตังเม คอมเมนต์เลยครับ
คิดถึงกันหรือเปล่าครับคุณดูครับกับคอนเทนต์เปิดกล่องอะไรฮะและซึ่งวันนี้ตอนแรกคือเราอาจจะมาทำคลิปเปิดกล่องเบเบดและก็รีวิวเจ้า Shark Scale นะครับผมคุณดูครับแต่ประเด็นก็คือ Shark Scale นั้นยังมาไม่ถึงนั่นเองครับผมโคตรเศร้าเลยครับคุณดูครับ น่าจะอีก 2-3 วันได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วรอก่อนแล้วกันแต่ระหว่างที่เรากำลังจะมาทำการรอนะครับผมคุณดูครับผมมาทำการสั่งสิ่งนี้มาครับผมคุณดูก็คือ นี่ครับของเล่น Mr. Beast นั่นเองครับอ้าวพี่ Mr. Beast มีของเล่นด้วยเหรอ แน่นอนครับผมคุณดูครับมีครับผมอ่ะมาดูกันเลยฮะของเล่น Mr. Beast ที่เราหมายถึงนั่นก็คือ Mr. Beast Lab Swarm นั่นเองครับผมก็คือแบบนี้เนาะเห็นไหมครับผมน่าจะเคยเห็นกันมาจากคลิป Mr. Beast กันมาบ้างแล้วนะครับผมใช่ไหมซึ่งมันจะมีหลายแบบด้วยกันนะสำหรับของเล่น Mr. Beast นั่นเองครับผมแต่ว่าอันที่เราจะมาเล่นจริงๆเลยวันนี้ก็คือแบบสุ่มนั่นเองครับผมคุณดูเพราะว่าอย่างที่รู้ครับ เรามันก็ชอบแบบสุ่มแล้วก็สายวัดดวงอยู่แล้วนั่นเองครับผมคุณดูอ่ะซึ่งของที่เราทำการสั่งมาก็คือเป็นแบบ tube แบบนี้นั่นเองอ่ะ tube และซึ่งแบบ tube นะครับผมคุณดูครับอ่ะ tube คือแบบนี้นั่นเองครับแบบ tube เนี่ยคนดูครับก็ เราจะสามารถสุ่มของข้างในได้นั่นเองครับผมอ่ะถ้าเกิดเราโชคดีแล้วก็เราจะได้ตัว rare ก็ได้นะครับแบบนี้เป็นตัว rare ใช่ไหมคนดูครับถ้าเกิดเราโชคดีอาจจะได้ตัวนี้ก็เป็นได้แต่มันก็อยู่ที่ดวงของเรานั่นเองครับผมเพราะงั้นเราจะมาทำการสุ่มกันที่จริงอ่ะคนดูครับมันมีหลายแบบด้วยกันเนาะคนดูแบบนี้มันก็มีนะ แบบที่แบบว่าเป็นแบบ2แท่งแล้วก็มีตรงกลางแบบนี้นะครับผมแต่ว่าแบบถ้าเกิดแบบซื้ออันนี้มาเราก็จะไม่ได้ลุ้นนะครับผมเพราะว่ามันก็สุ่มแค่ตรงนี้2อันนะครับผมคนดูครับผมเลยตัดสินใจทำการสั่งแบบทูบมานะก็คือแบบว่าเป็นหลอดอย่างเดียวเลยเนาะแต่แบบว่ามันจะได้แบบว่า เน้นสุ่มอย่างเดียวเลยไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนั่นเองครับผม แต่สาเหตุที่เราทำการซื้อมาเลยก็คือมันมีเหตุผลอยู่เองครับผมก็เพราะว่า เบียวครับผมคุณดูครับเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะครับผมคุณดูครับก็ในส่วนของช่อง Beast Animation นะครับผมก็ <laughs> ซึ่งช่องนี้นะครับผมเป็นช่องของ Mr. Beast นั่นเองครับผมเป็นแบบว่าไว้ลงแอนิเมชันนั่นเองครับผมก็แน่นอนครับเป็นการลงแอนิเมชันเพื่อทำการเสริมการขายของเล่นนั่นเองครับผมก็ดูก็เป็น ง่ายๆก็คือเป็นของเล่นที่มี story นะครับผมเช่น เหมือนว่าเพิ่ง5 วันที่แล้วเพิ่งทำการลง EP ไป EP 4 ไปนะครับผมใครที่ดูแล้วก็คอมเมนต์กันเลยว่าชอบหรือเปล่าสนุกหรือเปล่าก็ไปดูได้นะเพราะว่าเป็นภาคไทยนะครับผมก็ดูสนุกด้วยนะคนดูครับเรื่องราวก็คือจิมมี่นั้น โดน จับตัวไปนั่นเองครับผม ส่วนตัวละครเอกก็คือแพนท่านั่นเองแต่ผมไม่ได้ซื้อแพนท่ามานะคนดูเพราะว่ามันแพงอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ได้สุ่มนะครับผมคนดูครับตัวละครเอกก็คือแพนท่านั่นเองครับผมก็ไปดูกันเองได้นะครับผมวันนี้เราก็จะได้ไม่ต้อง spoil เนาะแต่อันดับแรกนะครับผมก่อนที่จะทำการเปิดนั้นผมได้ทำการสั่งเสื้อมาด้วยนะครับคนดูครับเพื่อเข้ากับความเบียวของนั้นเองครับผมคนดูครับ เราเหมือนพวกแบบอยู่ในแลบหรือยังครับคนดูครับเหมือนพวกนักวิทยาศาสตร์หรือยังคนดูเหมือนใช่ไหมครับสั่งมาประมาณนี้ครับผมคนดูครับอ่ะเยอะไหม <laughs> เห็นอย่างนี้นะครับผมคนดูครับเกือบ 3,000 นะเว้ยคนดูผมสั่งมาเนี่ยอันเนี้ยแพงนะครับผมคนดูเกือบ 3,000 เลยทีเดียวเนาะ มีทั้งหมด 6 อันนั่นเองครับผมคนดูครับซึ่งเราจะสั่งมาด้วยกันถึง 2 แบบนะครับผมคนดูที่เราสั่งมาก็จะเป็นสุ่ม 3 ตัวคือแพ็คนี้นะครับผมแล้วก็สุ่ม 2 ตัวคือแพ็คนี้นั่นเองครับผมประมาณนั้นซึ่ง สุ่ม 3 ตัวมี 2 อันครับผมส่วนสุ่ม 2 ตัวนะมีทั้งหมด 4 อันนั่นเองครับ และสิ่งที่เราต้องทำการเตรียมต่อไปเลยก็คือนี่ครับผมเป็นในส่วนของน้ำครับผมฮะและก็กะละมังนั่นเองครับผมมาฮะเราจะมาทำการเริ่มกันที่สุ่มแบบ2ก่อนละกันนะครับผมซึ่งบางตัวก็แบบว่าเน้นความสวยบางตัวก็สามารถเรืองแสงที่มืดได้บางตัวก็อาจจะมีแบบลักษณะเฉพาะของแต่ละตัวนั่นเองครับผมคุณดูครับและอย่างหนึ่งคือทุกตัวมันจะมีแบบความแรความหายากของมันเองด้วยครับผมอ่ะไว้เราค่อยดูนะว่าเป็นยังไงนะครับผมแกะแป๊บชึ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 บโอเคครับ ผมเผลอทำขาดครับคนดูครับตอนแรกผมจะให้ดูตัวแรเว้ยและผมเผลอทำขาดครับผมคนดูครับ <laughs> ขาดอย่างนี้แล้วอ่ะคนดูครับ เรามาดูแล้วกันนะฮะก็คือ ในส่วนของตัวแรสุดนะครับผมก็คือเจ้านี่เนาะเป็นหีบสมบัตินี้ครับผม เป็นระดับ Limited Edition นั่นเองครับผมคนดูก็ Mystic Case ก็คือหายากสุดนะครับผมมีแค่ 1,000 ตัวเท่านั้นถ้าได้แล้วก็น่าเกิดลงประกาศขาย eBay น่าจะรวยนะครับผมวิธีการทำก็ น่าจะเปิดใช่ไหม แล้วก็แกะนี้ไหม แกะออกอย่างนี้นะครับผมโอ้ อะไรเนี่ย List me first เขาบอกให้อ่านก่อนนะครับผมก็ดูโอเคงั้นอ่านก่อนเนาะอ๋อเป็นวิธีการเล่นนั่นเองครับผมก็ดูครับแกะออกมาเป็นวิธีการเล่นเนาะเป็นอันดับแรกทำการเปิดอันนี้ เปิดนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปิดแล้วก็เขย่า30วิแล้วก็แกะออกมาโอเคไม่น่ายากครับเปิดนี้ครับตอนนี้ของอยู่ข้างในนะแล้วเราก็ทำการใส่น้ำเข้าไปนะครับผมแล้วก็ปิดแล้วก็รอ30วิไปอุ้ยอุ้ยเยอะเกินเยอะเกินโอ้ เดี๋ยวก่อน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 ขอปิดก่อนขอปิดก่อนเดี๋ยวไม่ได้เขย่าเลยหลังจากเขย่านะครับผม เราใส่น้ำเยอะเกินด้วยนะคนดู เขย่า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 เดี๋ยวมาลองทำการเปิดกันนะครับผมคนดูครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แล้วก็ทำการเทใช่ไหม เทน้ำออกมาครับโอ้โห สกปรกมาก นี่ครับแล้วจะมีตัวข้างในอย่างนี้ครับผมเห็นไหม เปิดออกมาดูซิว่าจะได้ของแรหรือเปล่าครับ ออกมากลายเป็น เจ้านี่ครับผม <coughs> น่าจะเป็นตัวโปร่งแสงอันนี้เป็นโปร่งแสงนะครับผมเห็นไหมเป็นโปร่งแสงอันนี้ก็จะเป็น ไดโนเสาร์นะครับผมคนดูครับระดับความ rare ขอดูก่อน ตัวแรกครับผมคนดูครับก็คือเป็นตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะมีความโปร่งแสงนะครับผมคนดูแล้วก็เป็น metallic นะครับผมนี่เป็น metallic ด้วยเป็นทีม MrBeast นะครับผมเป็นฝั่งดีครับคนดูครับเป็นฝั่งดีนั่นเองครับผมอ่ะประมาณนี้แต่มันยังไม่เรืองแสงเนาะแต่ต้องหาตัวเรืองแสงด้วยนะครับผมส่วนเจ้านี่นะครับผมคนดูครับก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์เนาะ metallic เหมือนกันนะครับผมคนดูเป็น metallic ไม่เรืองแสงนะครับผม โอเค สลับขวดแรกประมาณนี้ครับคนดูครับมาเดี๋ยวเรามาทำการลอง tube ที่2กันเลยนะครับผมไป นี่รอบนี้แกะดีครับพอต้องใช้ครับรอบนี้แกะดีๆครับเพราะต้องเอามาดูตัวระดับความลงความ rare ความหายากเนาะ เทน้ำไม่ต้องเยอะหรอกมั้งผมว่าเนาะ เราไม่ต้องเทน้ำเยอะก็ได้มั้งโอเคทีนี้ก็ทำการเทน้ำ ไม่ต้องเยอะครับผมก็ดูครับเดี๋ยวมันจะล้นพอละเทแค่นี้พอ มันเอาแค่กัดละลายนะครับผม ทีนี้เราก็ทำการ ใส่ปิดครับเขย่าต่อครับ คุณดูได้อะไรคุณดูครับคุณดูได้อะไรครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเทแล้วกันนะครับผม รอลุ้นครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โคนคักครับคนดูครับ นี่ครับเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ครับนี่ตัวนี้ครับ เป็นเหมือนซอมบี้ครับผมเป็นสวามซอมบี้ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งก็อุ้ยนี่ครับสองตัวนี้ครับ อุ้ยผิดด้านสองตัวนี้ครับ ระดับความแรเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ซึ่งตัวแรกนะก็คือเจ้านี่ครับเป็น Stealth Sloth นะครับผมเป็นสายนีออนนั่นเองครับผมซึ่งเหมือนว่าจะไม่เรืองแสงนะครับผมคุณดูครับไม่เจอตัวไม่เรืองแสงแล้วครับผมคุณดูครับอยากเจอตัวเรืองแสงนะฮะอันนี้ก็เป็นระดับ นีออน nightmare ก็คือไม่ค่อยมี drop rate อะไรนะครับผมคุณดูครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็ เหมือนกันครับผมเช่นกันครับอันนี้ ตัวกากเลยครับผมดังฟิงเกอร์ครับคุณดูตัวกากเลยนะครับผมความสามารถก็คือไม่มีครับเป็น metallic อย่างเดียวนั่นเองครับผมประมาณนั้น เกลือครับผมอันนี้ <coughs> 4 ตัวละเกลือแล้วครับและต่อมาครับผมมาก็คือ tube ที่3นั่นเองครับมาเรามาลองเรามาต่อกันเลย tube 3ขอเถอะอยากได้ ตัวแบบเรืองแสงในที่มืดนะครับผมคนดูอยากเห็นว่าเป็นยังไงทำการเขย่าครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงใส่น้ำเยอะเกินอีกแล้ว เขย่าก่อนเขย่าให้มันละลายนะครับผม เทน้ำออกครับปั๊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 บ มาทูบ3มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับผม ทูบ3ตึ๊บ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 อุ้ย เรืองแสงไหม อุ้ยคนดูครับ ด้วยตุดโคตรเท่ครับอันนี้ รอบนี้ก็คือ2ตัวนี้ครับ นี่2ตัวนี้ครับหวังว่าจะเรืองแสงนะหวังว่าจะเรืองแสงนะขอนะขอนะขอนะเป็นระดับ rare ทั้งคู่นะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่เรืองแสงที่มืดอยู่ดีนั่นเองครับผมคุณดูครับแต่ก็เป็นตัว rare นะ2ตัวนี้ครับตัว rare ถือว่าใช้ได้ครับมันจะไม่ได้เลยเหรอวะคนดูครับซื้อมาเกือบตั้ง 3,000 เห็นอย่างนี้แม่งแพงนะครับผมคนดูอาจจะคิดเหมือนผมนะว่าจริงๆแล้วเราลองไม่เขย่าดูไหมครับผมจริงๆแล้วเราสามารถที่จะ คือเสน่ห์ของมันก็คือการทดลองถูกไหมต้องมาเขย่าใช่ไหมฮะแต่ว่า ถ้าเกิดเราแบบไม่เขย่าอ่ะแล้วมันก็ได้นะครับจริงๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันรอบนี้จริงๆแล้วไม่เขย่าก็ได้นะเราแค่ฉีกซองก็ได้นะครับผมแต่เขาก็ทำให้เราทดลองแล้วไงแต่ไม่เป็นไรครับคนดูครับรอบนี้เราฉีกซองโชว์เลย โอ้ คุณดูครับมันเป็นอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้ครับผมคนดู แค่เราเช็ดใช่ไหม แล้วก็มันจะมีผงอยู่ข้างในนะครับผมผงนี้น่าจะเอาไว้ละลายไอ้นี้แหละครับผมเพราะงั้นแล้ว ใส่ซองเหมือนเดิมแหละดีแล้วครับผมคุณดูครับ มันขุยครับผมมันขึ้นขุยครับมันเป็นแป้งขุยๆครับใส่ซองเหมือนเดิมแหละใส่ขวดเหมือนเดิมแหละดีแล้วครับ <laughs> ก็ทำให้เราเขย่ายังจะไปนะเขาอีกนะครับผมโอเคเขย่าแป๊บโอเคเรียบร้อย มาครับรอบนี้ดูได้อะไรนะฮะเป็นเจ้าสองตัวนี้นั่นเองครับผม เป็นไงครับไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าตัวสองตัวนี้จะเป็นตัวระดับ rare หรือเปล่าแล้วก็ อุ้ยตัวนี้น่าจะ rare ไหม ขอดูซิ rare ครับแต่ rare ก็จริงแต่ว่า มันก็เป็นแค่ metallic กับ โปร่งแสงนะครับผมก็ดู ใช่ไหมเป็นแค่ metallic กับโปร่งแสงนะครับผม มันก็ยังคงที่จะไม่นั้นอยู่ดีนั่นเองครับผมยังคงไม่เรืองแสงที่มืดส่วนเจ้าซอมบี้นี่ล่ะซอมบี้กากจัดเลยครับผมก็ดูครับ ระดับ common ครับก็ดูครับนี่ ซอมบี้ระดับ common ครับตัวนี้เกลือครับวันนี้เกลือทีนี้เราก็เหลือแบบนี้แล้วครับผมก็คือสุ่มแบบ3อันข้างในฮะในนี้มันจะมี3อันที่อยู่ข้างในนั่นเองครับผมก็ดูครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนมามันก็ดูสวยกว่านี้นะครับผมสวยกว่าทูบแบบ อันถูกเนาะ อย่างน้อยก็มันก็สวยกว่าทูบแบบ2อันนะครับผมทูบ3อันก็คือสวยมากครับคุณดูครับ ซึ่งราคาก็แพงด้วยนะครับผมเท่าไหร่วะ500มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผมต่ออันหนึ่งโอเค หลังจากเราทำการเปิดมาปุ๊บ ฮ่าเหมือนจะมีนี่ด้วยครับผมก็ดูครับ อ้าว อย่าบอกนะว่ามันบอกของข้างในแล้วใช่ไหมนี่คุณดูครับ มันบอกของข้างในหรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม ไม่รู้ครับเดี๋ยวลองเปิดดูถ้าเกิดอันนี้สติกเกอร์นี้แล้วมันตรงกับถ้าเกิดเราแบบทดลองแล้วมันตรงกับอันนี้ก็คือชัดเจนครับมันบอกของข้างในไว้แล้วครับคนดูอีบ้าเอ้ย มาอันนี้เอาก่อน คุณดูว่าใช่ไหม ผมว่าน่าจะใช่ครับ3ตัว อ๋อคุณดูครับ ไอ้เจ้า3ตัวแล้ว3ตัวนี้เหมือนจะเป็นคอลเลคชันใหม่นะครับผมคุณดูครับคนละคอลเลคชันกับเจ้า2ตัวเราสุ่มก่อนหน้านี้ครับผมคุณดู มันเหมือนว่าจะไม่มีตัวซ้ำเลยนั่นเองครับผมอ่ะเหมือนจะเป็นคอลเลคชันใหม่หมดเลยเนาะนี้น่าจะสวยกว่าแพงกว่าย่อมสวยกว่าใช่ไหมอ่ะเรามาทำการลองกันเลยนะฮะ คุณดูครับ มันไม่ละลายครับผมคุณดูงั้นแปลว่าอันเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำครับคุณดูครับโอ้โหหมดความโรแมนติกในการทดลองเลยว่ามึงจะให้หลอดทุบมาทำไมวะไม่ต้องใส่น้ำเนี่ยพระเจ้าโอเคเปิดแล้วกันนะ ได้มาแล้วครับผมตัวนี้ครับคุณดูโอเคตัวแรกครับนี่ครับอุ้ยแพนท่าครับผมพระเอกครับพระเอกร่างอะไรก็ไม่รู้ <coughs> ประมาณนี้โอ้โหแต่ไม่ใส่นะแต่ไม่ได้เขย่านี่โคตรเซ็งเลยว่ะต่อมาครับอุ้ย แพนท่าร่างทองชัดเลยครับผมคนดูนี่ครับคนดู เห็นไหมครับ3ตัวนี้ครับ3ตัวที่เราได้มาครับคนดู เป๊ะๆครับไม่ต้องส่งไม่ต้องสุ่มกันแล้วครับแม่งเป๊ะหมดเลยครับเป็น tier ระดับ common นะครับคนดูครับก็คือกากครับคนดูครับ และซึ่งตัวนี้ครับผมก็ระดับ common เหมือนกันครับผมคนดูครับเป็นตัวโปร่งแสงครับกากเหมือนกันครับผมแต่ ตัวนี้ครับคนดูครับผมเป็น tier ระดับ ultra rare นะครับผมคนดูสีม่วงครับผมคนดูครับสีม่วง ultra rare นะครับผมอุ้ยถือว่าโชคดีอยู่นี่ถือว่าโชคดีอยู่ซึ่งตัวหายากสุดก็จะเป็นเจ้านี่ครับ มีแค่ 1,000 ตัวเท่านั้นนะครับผมเป็นเจ้าแพนท่าเวอร์ชันร่างไฟกับร่างน้ำนะครับผมมี 1,000 ตัวเท่านั้นซึ่งก็ยังไม่ได้ครับและอันสุดท้ายนะครับผมก็ดูครับ ไม่ต้องใส่นงใส่น้ำแล้วครับเราจะไม่ทำการดูเฉลยแล้วกันนะคุณดูครับเราเข้ามาทำการลุ้นพร้อมกันตอนนี้ มีเฉลยให้แต่ไม่ดูครับ3ตัวครับผมโอเค อุ้ยเป็นเจ้าไฟนะครับผมนี่เป็นไฟแบบนี้เลยตั้งไว้ก่อนตัวแรกครับ ตัวที่2ครับ อุ้ยเป็นเจ้า8บิตนะครับผมอุ้ยนี่สวยนี่ชอบคุณดูครับ8บิตครับอันนี้ เท่มากเท่มากทึบ ครับคนดูครับดูจากอะไรแล้วน่าจะไม่แลครับเป็นอือครับเป็นตัวระดับ common เหมือนกันอันนี้ก็คือเกลือแต่ชอบจะมันสวยนะครับผมอันนี้ชอบเพราะสวยมาก ครับผมและต่อมาก็คือเจ้าอือครับ วิดีโอดูดูครับมันชื่อว่าวิดีโอดูดูครับคนดู ก็ เหมือนกันครับ กากครับผม Frozen Freak นะครับผมคนดูครับก็ ultra rare นะครับผม อย่างนี้นะคนดูครับอื้อไฟนะครับผมดู ultra rare เอาละครับผมและนี่คือตัวที่เราทำการ เปิดมาทั้งหมดนะครับผมคนดูครับชอบตัวไหนสุดก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมหรืออยากให้เราทำการเปิดอีกก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมคนดูครับแม่รู้งี้น่าจะแค่2ถูพอนะคนดู3ถูไม่ได้สุ่มเลยนะครับผมคนดูอะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วบ๊ายบายไปเจอกันคลิปเบบีแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ คุณดูบอกผมซิว่าผมเหมือนนักวิทยาศาสตร์ไหมครับผมผมเหมือน Rick and Morty ไหมครับน้องพี่เท่ไหมครับ <laughs> โคตรโคตรเบียวอ่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย